โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หลายท่านสงสัยและถามกันเข้ามานะครับว่า องค์ชายมิวพุงนั้นมีตัวตนจริงหรือไม่ แล้วทำไมจึงถูกยกให้เป็นผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ วันนี้แอดจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับองค์ชายมิวพุงกันครับ องค์ชายมิวพุงหรือมิวพุงกุล ถือว่าเป็นองค์ชายที่น่าสงสารพระองค์หนึ่งก็ว่าได้นะครับผม พระองค์นั้นสืบเชื้อสายมาจากองค์รัชทายาทโซฮยอน รัชทายาทของพระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 แห่งโชซอน รัชทายาทโซฮยอนนั้นต้องไปเป็นองค์ประกันที่เซินหยางของราชวงศ์ชิง พอราชวงศ์ชิงของแมนจูปล่อยตัวรัชทายาทให้กลับมายังโชซอนได้ ก็กลายเป็นว่ารัชทายาทนั้นเกิดขัดแย้งกับพระเจ้าอินโจผู้เป็นพระบิดา เพราะโชซอนยังไม่พร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆที่รัชทายาทได้ไปเห็นมาจากจีนนะครับผม สุดท้าย รัชทายาทโซฮยอนก็สิ้นพระชนม์ไปอย่างกระทันหันหลังจากกลับมาเพียง 3-4 เดือนเท่านั้น และพระเจ้าอินโจก็กล่าวหาว่าพระชายาคัง พระชายาขององค์รัชทายาทอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ทำให้พระชายาถูกปลดและประทานยาพิษ ลูกๆของพระนาง คือองค์ชายคยองซอนหรือลีซอกซอน องค์ชายคยองอนหรือลีซอกรัน และองค์ชายคยองอัน ต่างก็ถูกเนรเทศ โดยสองพระองค์แรกถูกประหารชีวิต ส่วนองค์ชายคยองอันนั้นหนีรอดมาได้ คาดว่าทหารคงจะฆ่าไม่ลง หรือไม่ก็มีคนพาหนี ซึ่งซีรีส์แต่ละเรื่องก็ตีความต่างกันออกไปนะครับผม ส่วนลูกสาวขององค์รัชทายาทโซฮยอน ซึ่งได้แก่องค์หญิงคยองซุก องค์หญิงคยองนยอง และองค์หญิงคยองซุน ต่างก็แต่งงานออกเรือน และสิ้นพระชนม์ไปในเวลาไม่นาน ทีนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าองค์ชายมีพุงนั้นสืบเชื้อสายมาจากรัชทายาทโซฮยอนทางไหนนะครับ หลายคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็อาจจะงงๆว่า องค์ชายมีพุงจะสืบเชื้อสายจากรัชทายาทโซฮยอนได้อย่างไร ในเมื่อเชื้อสายขององค์รัชทายาทเนี่ยถูกพระเจ้าอินโจสั่งกำจัดจนหมดแล้ว ซึ่งองค์ชายคยองอันหรือลีซอกกยอน ที่หนีรอดมาได้นั้นก็คือท่านปู่ของชายมิวพุงนั่นเองนะครับผม โดยองค์ชายคยองอันเนี่ยน่าจะมีชีวิตที่ยากลำบากอยู่พอสมควร แต่ก็ได้รับพระเมตตาจากกษัตริย์องค์ต่อๆมาบ้างนะครับ โดยในสมัยพระเจ้าฮโยจงกษัตริย์องค์ที่ 17 เนี่ย พระองค์เป็นพระอนุชาของรัชทายาทโซฮยอน ซึ่งพระเจ้าฮโยจงนั้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้าอินโจมา พระองค์ได้ทำการลงโทษผู้ที่มีส่วนในการสิ้นพระชนม์ของรัชทายาทโซฮยอน เนื่องจากพระเจ้าฮโยจงนั้นเมื่อครั้งยังเป็นองค์ชายพงริม เคยไปเป็นองค์ประกันที่เซินหยางกับองค์รัชทายาทโซฮยอน ทำให้พระองค์รักและเคารพพระเชษฐามากๆ ในสมัยพระเจ้าฮยอนจงกษัตริย์องค์ถัดมา ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับองค์ชายคยองอัน พระองค์ก็ได้ช่วยเหลือทำให้เมื่อองค์ชายคยองอันเสียชีวิต ด้วยวัยเพียง 22 ปี การฝังและพิธีต่างๆ จึงผ่านไปได้ด้วยดี โดยพระเจ้าฮยอนจงได้สร้างบ้านพักให้กับทายาทขององค์ชายคยองอัน ซึ่งอาจจะเป็นความช่วยเหลือที่ไม่มากนัก แต่ก็ถือว่าช่วยให้ครอบครัวขององค์ชายคยองอันสามารถมีชีวิตต่อไปได้ โดยองค์ชายคยองอันนั้นแต่งงานกับฮูหยินสกุลฮอแห่งคิมแฮ หรือพุนซองกุลบูอิน มีบุตรชายด้วยกัน2คนคือองค์ชายอิมจังหรือลีฮน และองค์ชายอิมซองหรือลียอบ โดยบิดาขององค์ชายมิลพุงก็คือองค์ชายอิมจัง ซึ่งองค์ชายอิมจังนั้นมีพระชายาคืออิมจอนกุลบูอินสกุลปาร์คแห่งฮัมยาง และมีบุตรด้วยกัน6คนได้แก่ องค์ชายมิลนัมหรือลีคับ องค์ชายมิลวอนลียง องค์ชายมิลจอนลีดำ องค์ชายมิลพยองลีจอบ องค์ชายมิลพุงลีทัน และองค์ชายมิลอุนลีฮุน จะเห็นได้ว่าองค์ชายมิลพุงนั้นเป็นบุตรคนที่ 5 โดยองค์ชายมิลพุงเกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1698 อันที่จริงการสืบเชื้อสายลงมาจนถึงรุ่นขององค์ชายมิลพุงนั้น แม้จะมีคำว่ากุลหรือองค์ชายต่อท้ายพระนาม แต่ก็ถือว่าเป็นองค์ชายปลายแถว เป็นพระราชวงศ์ที่ถือว่าห่างไกลราชบัลลังก์มากๆ ขนาดองค์ชายที่มีศักดิ์ใกล้ชิดกับกษัตริย์มากกว่านี้ ก็ยังยากที่จะหวังถึงราชบัลลังก์หากไม่มีอำนาจ หรือขุนนางกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งสนับสนุน เพราะเหล่าพระราชวงศ์ต้องห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง องค์ชายมีพุงเองก็ถือว่าเป็นพระญาติที่ห่างไกลมากๆแล้ว โดยองค์ชายอิมจังท่านพ่อขององค์ชายมีพุงนั้น ถือเป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆของพระเจ้าซุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 และองค์ชายมีพุงเองก็ถือเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ห่างมากๆออกมาอีก ของพระเจ้าขยองจงและพระเจ้ายองโจ ซึ่งในสมัยพระเจ้าซุกจงนั้น พระเจ้าขยองจงยังเป็นรัชทายาท ส่วนพระเจ้ายองโจยังเป็นองค์ชายยอนอิงอยู่ สถานการณ์ช่วงปลายสมัยพระเจ้าซุกจงนั้น แม้จะดูสงบสุข แต่ก็ถือว่าขุนนางยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน แน่นอนขุนนางแต่ละฝ่ายต่างก็พยายามหนุนองค์ชายองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาเป็นหุ่นเชิด เพราะหากองค์ชายที่กลุ่มของตนสนับสนุนได้เป็นกษัตริย์ขึ้นมาแล้วก็ นั่นหมายถึงอำนาจและชื่อเสียงเงินทองมากมายที่จะเข้ามาอยู่ในมือ วิถีนี้เป็นมานับร้อยๆปี ฝังรากลึกในสังคมโชซอน ซึ่งเดี๋ยวแอดจะทำเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของขุนนางโชซอนให้ได้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม กลับมาที่สมัยพระเจ้าซุกจงนั้นการแบ่งฝ่ายของขุนนางแบ่งออกเป็น2ฝ่ายใหญ่ๆก็คือ ฝ่ายใต้และฝ่ายตะวันตก โดยต่อมาฝ่ายใต้หมดอำนาจจากเหตุการณ์ประหารชีวิตพระสนมจางฮีพิน ทำให้ฝ่ายตะวันตกที่แตกออกเป็น2ขั้ว หันมาเผชิญหน้ากันเอง โดยขั้วแรกหรือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มปราชญ์อาวุโสเรียกว่าโนนนหรือโนรน ของซงชียอน ส่วนกลุ่มที่2คือกลุ่มนักปราชญ์อายุน้อย เรียกว่าโซนนหรือโซรนของยุนจึง ซึ่งกลุ่มโนนนนั้นยังคงยึดมั่นในหลักคิดของฝ่ายตะวันตกเดิม คือไม่สนับสนุนรัชทายาทผู้เป็นพระโอรสของพระสนมจางฮีพิน เพราะพระสนมจางฮีพินนั้นถือเป็นตัวแทนจากฝ่ายใต้ ส่วนฝ่ายโซนนเห็นว่ารัชทายาท ได้ถูกโอนให้เป็นโอรสบุญธรรมของพระมเหสีเนฮยอนที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ซึ่งมเหสีเนฮยอนนั้นก็เป็นตัวแทนจากฝ่ายตะวันตก ทำให้กลุ่มโซนนสนับสนุนองค์รัชทายาท ฝ่ายโนนนนั้นก็พยายามหนุนองค์ชายองค์อื่นๆขึ้นมาคานอำนาจกับฝ่ายโซนน เพราะรัชทายาทนั้นสุขภาพไม่แข็งแรงไม่มีทายาทสืบทอดเชื้อสายเสียทีแม้จะมีพระชายาองค์ใหม่แล้วก็ตาม โดยหนึ่งในองค์ชายที่กลุ่มโนนนพุ่งเข้าหาก็คือองค์ชายมิวพุง เพราะองค์ชายมิวพุงนั้นถือเป็นผู้สืบเชื้อสาย จากองค์รัชทายาทโซฮยอนแม้จะห่างมากแล้ว แต่ก็ถือเป็นลูกเมียเอกไม่ว่าจะเป็นตัวขององค์ชายมิวพุงเอง หรือสืบขึ้นไปถึงรุ่นพ่อรุ่นปู่ ก็ถือเป็นลูกเมียเอกทั้งหมด เพราะสมัยพระเจ้าซุกจงนั้นมีแต่พระโอรสที่เกิดจากนางสนมแม้แต่รัชทายาทเองก็เกิดจากนางสนม ทำให้องค์ชายมีพุงถือเป็นตัวเลือกที่ดีแถมพระองค์ก็ยังมีบทบาทในราชสำนักชิงด้วย ทำให้พอมีหน้ามีตาอยู่บ้างประมาณนี้นะครับผม รวมทั้งในปีคริสต์ศักราช 1718 เนี่ยพระเจ้าซุกจงก็ได้คืนยศให้แก่พระชายาคัง พระชายาของรัชทายาทโซฮยอนผู้เป็นญาติทวดของชายมิวพุงด้วย ทำให้สถานะของชายมิวพุงเนี่ยดูมั่นคงขึ้น ส่วนพี่ชายอีก4คนของชายมิวพุงคาดว่าน่าจะเสียชีวิตไปก่อนหรือไม่ก็มีความไม่เหมาะสมนะครับจึงไม่ได้รับการสนับสนุน นอกจากนี้ยังมีองค์ชายยอนอิงหรือลีคึม พระโอรสของพระสนมแชซุกพินที่ขุนนางโนนนสนับสนุน แต่องค์ชายยอนอิงก็ถูกโจมตีว่าเป็นลูกของคนใช้เนื่องจากพระสนมแชซุกพินนั้นเคยเป็นนางในหาบน้ำมาก่อน และยังมีองค์ชายอีกพระองค์หนึ่งคือองค์ชายยอนระยองหรือลีฮวอน พระโอรสของพระสนมปาร์คมยองพินสนมอีกพระองค์หนึ่งของพระเจ้าซุกจงที่มีขุนนางสนับสนุน เพราะอย่างน้อยพระสนมปาร์คก็เป็นชนชั้นสูงแต่องค์ชายยอนระยองก็มาสิ้นพระชนม์ไปก่อนในปีคริสต์ศักราช 1719 ซึ่งองค์ชายที่ได้กล่าวมาทุกพระองค์นี้ต่างก็มีครอบครัวและมีบุตรกันทั่วหน้า โดยองค์ชายมิวพุงมีพระชายาคือคิมฮูหยินแห่งจองพุง และโชฮูหยินแห่งอิมจอน คาดว่าคิมฮูหยินน่าจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะครับผมส่วนโชฮูหยินเนี่ยมีบุตรให้กับองค์ชายมิวพุงถึง9คนเป็นชาย5คนและหญิง5คน ซึ่งบุตรขององค์ชายมิวพุงนั้นไม่ได้รับคำว่าองค์ชายหรือองค์หญิงต่อท้ายพระนามแล้วนะครับเพราะถือว่าห่างไกลมากๆแล้ว โดยเริ่มจากลูกชายก่อนนะครับผมคนแรกก็คือลีกวนซอก คนที่2คือลีซอนซอก โดยคนที่2นี้ได้รับการอุปถัมภ์จากองค์ชายยอนรยองที่ได้สิ้นพระชนม์ไปนะครับ ทำให้ได้ยศองค์ชายโดยลีซอนซอกเนี่ยได้รับ ชื่อแบบองค์ชายนะครับว่าองค์ชายซังวอน คนที่ 3 ลีฮวาซอก คนที่ 4 ลีคยองซอก คนที่ 5 ลีอิกซอก ส่วนลูกสาวอีก 4 คนนั้นไม่ปรากฏชื่อนะครับผม ซึ่งองค์ชายที่ได้รับการสนับสนุนจากขุนนางทั้งหมดเนี่ยต่างจากองค์รัชทายาทที่ยังไม่มีบุตร แต่องค์ชายมีพุงเนี่ยดูจะได้เปรียบตรงที่บิดายังมีชีวิตอยู่นะครับผม และอาจจะช่วยหนุนองค์ชายได้ โดยอ้างความชอบธรรมจากสายเลือดของรัชทายาทโซฮยอน ส่วนองค์ชายยอนอิง และองค์ชายยอนระยองนั้น พระมารดาที่เป็นพระสนมเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม โดย องค์ชายยอนอิงเนี่ยพระสนมแชซุกพินเพิ่งจะสิ้นพระชนม์ไปเมื่อปีคริสต์ศักราช 1718 ปีที่พระชายาคังย่าทวดของชายมีพุงเนี่ยได้รับการคืนยศนั่นเองนะครับผม แต่หากคิดในมุมของพระเจ้าซุกจงเนี่ยอย่างไรเสียพระองค์ก็น่าจะอยากให้โอรสของตนเองได้เป็นพระราชาได้ครองราชย์ต่อจากพระองค์มากกว่านะครับ เพราะแม้จะเกิดจากนางสนมแต่อย่างน้อย ก็เป็นสายเลือดโดยตรงของพระองค์ ซึ่งองค์ชายยอนอิงก็ดูจะได้เปรียบที่สุด เพราะพระองค์เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากพระราชินีอินวอนมเหสีองค์ใหม่ของพระเจ้าซุกจงด้วย โดยพระนางได้รับองค์ชายยอนอิงเป็นพระโอรสบุญธรรมเพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์นั่นเองนะครับ เนื่องจากรัชทายาทเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะมีพระโอรสเสียทีนะครับผม ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1720 พระเจ้าซุกจงก็สวรรคตลง รัชทายาทจึงได้สืบบัลลังก์ต่อเป็นพระเจ้าคยองจง กษัตริย์องค์ที่ 20 แห่งโชซอน ไม่ปรากฏว่าองค์ชายมีพุงมีบทบาทมากแค่ไหน แต่ขณะนั้นนะครับพระองค์ก็ได้มีบทบาทโดยได้รับการสนับสนุนจากราชวงศ์ชิงแล้วนะครับผม ซึ่งขุนนางที่เรืองอำนาจในสมัยพระเจ้าคยองจงนั้น ก็คือฝ่ายโซนน ส่วนฝ่ายโนนนก็สนับสนุนองค์ชายยอนอิงจนได้ขึ้นเป็นวังเซเจ หรือพระอนุชารัชทายาท ซึ่งก็มีการขับเคี่ยวกันไปมาระหว่างสองกลุ่มนี้นะครับ จนในปีคริสต์ศักราช 1724 พระเจ้าคยองจงก็สวรรคต และในปีนั้นองค์ชายอิมจัง บิดาขององค์ชายมีพุงก็ได้เสียชีวิตลงด้วยเช่นกันนะครับผม ขุนนางฝ่ายโนนนก็ได้เรืองอำนาจขึ้นอีกครั้งเมื่อองค์ชายยอนอิงที่เป็นพระอนุชารัชทายาทอยู่เนี่ยได้ขึ้นบัลลังก์ต่อจากพระเจ้าคยองจงเป็นพระเจ้ายองโจ ซึ่งก็ใช่ว่าขุนนางฝ่ายโนนนทุกคนจะเห็นด้วยนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยยังรับไม่ได้ที่พระมารดาของพระเจ้ายองโจ ได้ชื่อว่าเป็นสาวใช้มาก่อน ด้วยคนสมัยนั้นยังดูถูกเหยียดหยามเรื่องชนชั้นและความต่ำต้อยเป็นอย่างมากนะครับ แม้พระเจ้ายองโจจะได้รับการอุปถัมภ์จากพระราชินีอินวอนแล้ว แต่ขุนนางหลายคนก็ยังไม่วายใช้เรื่องนี้มาโจมตีพระเจ้ายองโจอยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งฝ่ายโนนนที่ไม่เห็นด้วยก็หันมาหาองค์ชายมิวพุงนะครับนำโดยลีอินจวา ซึ่งลีอินจวาคนนี้เนี่ยอ้างว่าสายเลือดของกษัตริย์ที่แท้จริงควรได้ขึ้นครองราชย์หาใช่กษัตริย์ที่เกิดจากนางสนมไม่ ซึ่งอันที่จริงมันเป็นเรื่องของอำนาจมากกว่านะครับผม และองค์ชายมีพุงก็ถือเป็น หมากตัวหนึ่งนะครับ เป็นเส้นทางที่ขุนนางบางกลุ่มจะใช้ก้าวขึ้นสู่อำนาจของตนเองนั่นเอง ทำให้ในปีคริสต์ศักราช 1728 ปีครองราชย์ที่ 4 ของพระเจ้ายองโจ ลีอินจวาก็ได้ก่อกบฏ และพยายามยกให้องค์ชายมีพุงขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่ทว่าพระเจ้ายองโจก็ได้ปราบกบฏลงได้ โดยความช่วยเหลือของปาร์คมุนซู ขุนนางคู่พระทัยในต้นรัชสมัยของพระองค์นะครับ ลีอินจวาและพรรคพวกจึงถูกประหารชีวิตในปีนั้น ส่วนองค์ชายมิลพุงก็ถูกปลดและประหารชีวิตในปีต่อมาด้วยวัย 31 ปี ไม่ปรากฏนะครับว่าครอบครัวขององค์ชายมิลพุงหลังจากนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร ลูกเมียยังมีชีวิตอยู่กี่คน โดยลูกสาวนั้นได้แต่งงานออกเรือนไปหมดแล้วนะครับขององค์ชายมิลพุง ส่วนลูกชายที่ปรากฏก็คือลีซอนซอก ที่ได้รับการอุปถัมภ์จากองค์ชายยอนรยอง และได้เป็นองค์ชายซังวอน ก็ถูกจับกุมฐานร่วมก่อกบฏด้วย และเสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1733 หรือ 4 ปีหลังจากที่องค์ชายมิลพุงผู้เป็นบิดาเสียชีวิต เราไม่อาจทราบได้นะครับว่านิสัยใจคอขององค์ชายมิลพุงที่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นเช่นไร แต่พระองค์ก็ได้ชื่อว่าเป็นกบฏเพราะถูกขุนนางหนุนให้ได้ครองราชย์ ซึ่งแน่นอนพระองค์มีสิทธิ์อันชอบธรรม เพราะหากรัชทายาทโซฮยอน ทวดของพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชน หรืออาจจะสิ้นพระชนไปแล้วแต่องค์ชายคยองอัน ปู่ของพระองค์ได้เป็นพระนัดดารัชทายาทต่อจากพระบิดา สายขององค์ชายมิลพุงก็จะได้ครองราชย์ต่อสืบมานะครับ แต่ในเมื่อทุกอย่างมันเดินทางมาเป็นแบบนี้นะครับ มันก็คงยากที่จะทวงสิ่งที่เป็นของตัวเองกลับมา เพราะมันเป็นสิ่งที่จากไปนานแสนนานแล้วนะครับ เราไม่สามารถเรียกอำนาจที่ไม่ใช่ของเรากลับคืนมาได้แล้ว เหล่าขุนนางที่ก่อกบฏ ที่พยายามจะหนุนองค์ชายมิลพุงเนี่ยก็ถูกประหารชีวิตทำให้องค์ชายมิลพุงไม่ได้รับพระนามองค์ชายนะครับ เพราะถูกถอดยศไป จนเวลาผ่านไปนะครับในคริสตศักราช 1864 ปีของราชที่ 1 ของพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 แห่งโชซอน ก็ได้มีการคืนยศให้แก่องค์ชายมิลพุง อาจจะเพื่อความชอบธรรมหรือการเทิดทูนอะไรก็ตามนะครับ แต่เป็นธรรมเนียมที่จะมีการคืนยศให้เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง พระเจ้าโคจงเองก็เป็นองค์ชายผู้ห่างไกลราชบัลลังก์ที่สืบเชื้อสาย มาจากพระอนุชาของรัชทายาทโซฮยอนนะครับ และการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าโคจงนั้น ก็เป็นความร่วมมือของพระบิดาของพระองค์ กับพระพันปีไฮโยยู ซึ่งพระเจ้าโคจงก็เป็นองค์ชายที่ห่างไกลราชบัลลังก์มากแล้ว จึงไม่แปลกที่เมื่อขึ้นครองราชย์ก็จะมีการคืนยศคืนตำแหน่งให้กับ พระญาติห่างๆที่มีสาย สืบต่อกันมาในวงเดียวกันนะครับ เพื่อให้ดูมีความชอบธรรมในการครองราชย์มากขึ้นนั่นเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับให้มีการคืนยศให้แก่องค์ชายมิลพุง เพราะเห็นว่าแม้อาจจะเป็นคนละสายกัน แต่ก็เป็นพระญาติ และเสียชีวิตไปเพราะขุนนางใช้เป็นหมากทางการเมือง ทำให้แม้จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่องค์ชายมิลพุงก็ได้รับยศองค์ชายกลับคืนมาอีกครั้ง